สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาจะสอนวิธีการใช้หน้ากากอของอะโตมี่นะคะ ว่ามันจะใช้ยังไง เพราะโดยปกตินะคะหน้ากากหน้ากากอะโตมี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นซองนะคะ โดยปกติทุกคนจะฉีกอย่างนี้ใช่ไหมคะ ด้วยหน้ากากเนี้ยจะเป็นเยื่อบางๆ แล้วก็การฉีกมันจะทำให้ไม่สามารถเราเก็บเอามาเก็บใช้ซ้ำได้นะคะ เราก็เลยต้องแกะ วิธีการก็คือจับตรงนี้นะคะ จับตรงมุมนะคะ ก็ฉีกซ้ายขวานะคะ ฉีกออกมา ฉีกออกมาแล้วก็นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็หยิบหน้ากากออกมานะคะ หยิบหน้ากากออกมา ซองนี้สามารถเอามาเก็บใช้ซ้ำได้ค่ะ ก็วิธีการใช้นะคะ ก็ค่อยๆลอกออกนะคะ เพราะมันเป็นเยื่อบางๆ ค่อยๆลอกออก แล้ว ดูมุมด้วยนะคะ แล้วก็ เกี่ยวตรงหู ซ้าย ปิดตรงหูขวา ขยับให้พอเหมาะกับใบหน้าเรานะคะ มันจะเป็น curve พอดีค่ะ มันจะปกป้องเชื้อโรคได้ดีมาก ซึ่งถ้าเป็นตัวอื่นมันก็จะ มีเปิดบนแล้วก็เปิดล่างถูกไหมคะ แต่ตัวนี้มันสามารถแนบกับใบหน้าเราได้เป็นอย่างดี นี่นะคะคือการใช้ แล้วถ้าสมมติว่าเราใช้เราจะเก็บนะคะ ด้วยความที่มันสามารถเก็บมาใช้ซ้ำได้นะคะ เราก็ ถอดออก แล้วก็พับเก็บใส่เข้าไปในซองไว้ใช้ในคราวต่อไปเพื่อความ มีอนามัยนะคะค่ะ